ขี้เถ้าถ่านยากันยุงและขี้เถ้าถ่านไม้ธรรมดานำมาหมักรวมกันได้และใช้ประโยชน์กับพืชได้ดีไปชมกันเลยครับ อุปกรณ์ก็จะมี โหลพลาสติกนะครับก็จะมีแก้ว ที่ผมรวบรวมเถ้าไว้นะครับอันนี้ข้างล่างนี่คือที่ละเอียดละเอียดนี่คือขี้เถ้ายากันยุงนะครับส่วนด้านบนคือขี้เถ้าถ่านนะครับ ให้ดูความชัดเจนนะครับคือเอาความเร็วความเรียบง่ายนะครับผม ก็ไม่ยากนะครับนำขี้เถ้านี่ลง ใส่ในโหลพลาสติกเลยนะครับก็ตามด้วยน้ำเติมลงไป ยังไม่เต็มโหลพลาสติกใบนี้น่าจะ2 ลิตรเดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำมาเพิ่มนะครับไปเอาน้ำมาเพิ่มแล้วครับผม2 ลิตรใส่เข้าไปนะให้เขาแตกตัวนะครับให้เข้ากับน้ำนะครับผมคนนิดนึงผมปิดฝาไว้นะครับผมก็จะได้น้ำขี้เถ้าถ่านยากันยุงและ ขี้เถ้าถ่านไม้ทั่วไปนะครับผมนำไปตั้งทิ้งไว้นะครับในที่ร่ม ประมาณ1 คืนก็ใช้ได้แล้วครับให้เขาตกตะกอนนะครับผมต่อเนื่องเลยอันนี้คือขวดที่ผม ตกตะกอนไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็แยกชั้นขึ้นมาเป็นน้ำใสๆข้างบนนะครับน้ำเราจะเอาส่วนน้ำที่ใสๆด้านบนเนี่ยไปใช้ครับผม ค่อยๆเทออกนะครับผมใช้ภาคผ่านการกรองอีกทีหนึ่งครับผม เราก็จะได้น้ำ ที่ ตกตะกอนใส่เรียบร้อยนะครับมาไว้ใช้นะครับอันนี้คือน่าจะประมาณ1 ลิตรนะครับน้ำเนี่ยครับ1 ลิตรก็เอาไปเจือจางน้ำเปล่าอีกประมาณ 5-6 ลิตรนะครับใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อเนื่องนะครับแต่ผมจะสาธิตอยู่ที่5 ลิตรแล้วกันนะครับผม5 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตต่อในคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะมีส่วนผสมอะไรในการที่จะเอาไปปราบเพลี้ยแล้วก็ไรต่างๆแล้วก็พวกแมลงมดแมลงต่างๆที่มันรบกวนเพื่อนเรานะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับ